แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตังประเทศเขตแดนสง่า สืบประชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทย ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อลินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมี ใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีเมษจากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีเมษก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีเมษเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ สามถ้วย The Star เจ็ดเหรียญ สิบถ้วย Page of Swords The Chariot สิบดาบ The Lovers Ace of Cups และ King of Wands ค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะสถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการเฉลิมฉลอง มีปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แฮปปี้ มีความสุขค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความหวัง มีความสงบ แม้ฟ้าจะดูมืดมิด แต่ไพ่ก็บอกว่าคุณมีความหวังเหมือนดวงดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้า คุณควรทำตัวให้สงบเยือกเย็นเอาไว้ค่ะเป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีการลงทุน มีการได้รับรางวัลตอบแทนจากการทำงานที่ผ่านมาค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีความสุข มีครอบครัวที่มีความสุข มีทุกอย่างพร้อม มีความสุขมากๆค่ะอดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีการใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณอดทน อดทนไว้เพื่อจะชนะอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณจะมีความแน่วแน่มุ่งมั่นขยันทุ่มเท คุณจะต้องทำตัวให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าม้าศึกคุณจึงจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำค่ะ ความสามารถของคุณ คุณสามารถที่ให้เรื่องราวจบสิ้นลงเรื่องเครียดปวดหัวต่างๆค่ะ หรือคุณสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ไปได้ค่ะ
เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณพบเจอความรัก คุณจะได้เจอเกี่ยวกับความรักค่ะ หรือจะต้องมีการตัดสินใจค่ะ คุณจะมีความรัก มีการเริ่มต้น มีการมอบสิ่งดีๆให้กับอีกฝ่าย หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้รับสิ่งดีๆจากผู้อื่นค่ะ ไพ่สรุปของคุณ King of Wands บอกถึงว่าคุณมีอำนาจ มีไอเดียใหม่ๆ มีความกล้าหาญ มีความมั่นคงและน่าเชื่อถือค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีเมษลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปราศีพฤษภค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย และเราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากขสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่ารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย